สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nismove Gaming นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มยูโน่ร่างภูตกันนะครับ แล้วก็ตู้ก็มีมากมายหลายตู้เลยนะครับตอนนี้ ซึ่งเป้าหมายของผมในคลิปนี้ก็คือจะได้ยูโน่พร้อมกับการ์ดนะครับ แล้วก็มาสุ่มหาการ์ด Black Asta ด้วยนะครับ หรือ Asta ร่างปีศาจนั่นเอง เพราะว่าสุ่มรอบก่อนผมยังไม่ได้การ์ดแอสตานะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับผมตอนนี้แล้วก็ขออนุญาตรับของกันนะครับ เรามาดูตัวละครกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับผมแอสตาของผม การ์ดยังใช้เป็นการ์ดสร้อยคอแสงจันทร์6ดาว เอ้ยเลเวล6 5ดาวนะครับ ครับผม รับของครับ อ๋อ กดรับทั้งหมดไม่ได้ รับก่อนอย่าลืมรับนะครับ แล้วก็นะครับเรทออกเนี่ยยูโน่ก็อยู่ที่ 1% นะครับ ก็เรทออกก็เป็นตู้ rate up ทั่วไปเลยนะ จริงๆผมอยากได้ให้เป็นยูโน่2ดาวนะครับ การ์ดนี่คือดาวเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ โอเค มาดูส่วนตู้แอสตานะครับ เราจะสุ่มในตู้การ์ดนะครับ เพราะว่าตัวละคร5ดาวไปแล้วนะ เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าผม จัดไป 10 ใบแรก ประตูทอง ชุดสวย และลืมตาอ้าปากครับผมยังไง รุ้งออกมาและ2รุ้งครับผม ใบแรกก็เกลือตามสเต็ปมานะครับ ตัวละครปั๊บรุ้งฤาษีทองและเป็นยูโน่ครับผมเรียบร้อย
アスタ、ここで一気にお前を引き離す。こんなところで手こずっている暇はない。
ยูโน่สปิริตไดรฟ์ออกมาแล้วนะครับ
よくぞ我を引き出したな、
และอีกตัว เวโต้
人間。さあ。
ร่างสามตาซะด้วยนะครับ ผมยังไม่มีตัวนี้พอดีเลย โอ้โห เปิดมาสวยมากๆผมไปผม 20 ใบ ประตูทองอีกแล้ว ชุดสวย และลืมตาอ้าปาก และสามัน โอ้โห สุดยอด มาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง ปั๊บ โอ้โห นึกว่ายูโน่นะครับ การ์ด skill สีทอง และเป็นของยูโน่ครับผม ตัวเสร็จการ์ดตามมา
僕はマルクス、
ดีจริงๆ
魔法。
見せてやろう。
และเป็นโนเซลซิวาตามมาอีกตัวหนึ่งครับ
王族シルバ家の力を。私が銀を。
ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะ กดข้ามมาเลยครับผม การ์ดอีกใบเป็นการ์ดเวตโต้3ตานะครับ โอ้โห ตัวมาการ์ดตามมาทันที แม่ บังเอิญหรือเปล่าครับเนี่ย แต่โดนดีมากๆเลยนะ 20 ใบได้มาถึง5รุ้ง และประตูทองตามมาต่อ จุดสวยอีกแล้ว แต่ไม่ลืมตาแล้วครับผม แม่ โดน GM drop ดวงซะแล้ว แต่ 20 ใบแรกถือว่าโดนดีมากๆแล้วครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆ ไปกันต่อประตูทอง แต่ชุดธรรมดาผมกดข้ามไปเลย เกลือตามสเต็ปนะ กดข้ามไปเลยครับผม ที่แชทเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจอะไรมากมายครับผม ส่งรูปไปหาเพื่อนผมนะครับที่ผม 20 ใบแรกนะครับ แล้วมันก็โวยใหญ่เลยนะครับผม มาครับผมใบนี้รุ้งออก ดูกันว่าจะได้เป็นตัวอะไรกดข้ามไปเลย
私。
และเป็นราเดสครับผม โอ้โห ราเดส5ดาวพอดีเลยนะครับ อย่างนี้
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
นี่ผมราเดสผม 4ดาวอยู่นะ
俺様より強いんだろ。
ได้ตัวก็ 5ดาวพอดี
なあ。
อัพไปเลย เรียบร้อยครับผม ราเดส5ดาว พลังราเดส5ดาวนี่บวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มันได้ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาสุ่มกันต่อครับผม ไป ประตูทอง ชุดสวย ลืมตาอ้าปากอีกแล้ว มาดูกันครับ จะเป็นตัวอะไร กดข้ามไปเลยครับผมและเป็นโลตัส โอ้โห อยากได้ยูโน่ ไม่ก็การ์ดยูโน่นะครับ ตอนนี้ ความจำเป็นใช้การ์ด5ดาวมันจำเป็นมากกว่านะ ปั๊บแล้วลืมตาอ้าปาก กดข้ามมา ไม่ใช่กดข้ามสิ ใบแรกก็เขียว ตัวละคร โอเค ดีนะครับที่เป็นจิปโซ ถ้าเป็นเคียโตหรือคาโฮโนะออกมานี่จะเกลือมากๆ มันเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับ 2 ตัวนั้น มาดูกันว่าจะออกอะไร สลับมาเป็นตัวละครแล้วปั๊บ
私に近づくな。
ชาลอต โอ้โห ชาลอตแดง ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับชาลอต ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ตีบอสนะ ตัวไม่จำเป็นต้องอัพดาวขนาดนั้นนะครับ โอ้โห แล้วโรนี้คือเกลือมากๆออก SR มาแค่2ใบนะครับ ไปครับผมอีก10ใบ ประตูทอง ชุดธรรมดานะครับ เกลือไม่ต่างจากโรที่แล้วเลย SR ออกมาแค่3อัน ไปกันต่อครับผม และประตูทอง ชุดสวย แต่ไม่ลืมตาโอ้โห และคือเกลือไม่ต่างจากโลที่แล้วเลยนะ และดูนะครับตัวมันซ้ำ2ตัวมาตั้ง มันซ้ำมาอย่างนี้คืออะไรครับ GM แต่ก็บ่นมากไม่ได้นะครับเพราะว่า20โรแรกนี้เราดวงดีมากๆนะ มาดูครับว่าได้อะไรมาบ้างแล้ว
俺様より強いんだ
ราดิสก็ขึ้น5ดาวนะ
なあ。
แล้วก็มีตัวอะไรอีกนะอ๋อโลตัสครับผมได้มาตัวหนึ่ง
おじさんも娘が3 人いてね。
ตามขึ้น2ดาวเลยแล้วกันนะครับ ถึงแม้ตัวมันจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เถอะนะครับแต่ก็ ยังพอได้ใช้ ตีบอสบ้างเคลียร์ด่านบ้างนะครับ แล้วก็น่าจะได้ชาลอตมาด้วยนะครับ ชาลอตแดงซึ่งผมมีเศษมันอยู่อีกเศษนะทำขึ้น2ดาวได้แต่ไม่ทำดีกว่าผมเปลือง แล้วก็นี่ครับผม
こんなところで手こずっている暇はない。
พระเอกของเรางานนี้ Yuno Spirit Dive ได้ตัวละครมา1ตัวนะครับแล้วก็การ์ด1ใบ การ์ดก็ค่อนข้าง ดีนะครับถ้าอัพดาวถึง5ดาวได้มันจะโกงมากๆนะ ผมมีการ์ดดาวอยู่2ใบนะจะอัพเลยก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่า ผมอาจจะไปสุ่มหลังไมค์ให้การันตีแล้วก็ถ้าได้การ์ดเพิ่มก็ค่อยมาอัพดาวทีหลังนะครับเพราะต่อจากนี้ผมจะไปสุ่มการ์ดแอสตา แล้วก็เวตโต้นะครับได้ทั้งตัวทั้งการ์ดมาเลยนะ
私が銀翼の大鷲団長ノゼルシルバ。
แล้วก็โนเซลนะครับได้มา การ์ดมันผมมีอยู่แล้วนะ ถอดเอามาใส่เล่นๆเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ โอเคผมไปสุ่มกันต่อ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อ๋อ อันนี้ผมนึกว่าอะไรนะครับมันเป็น สัญลักษณ์แปลกๆผมนึกว่ากิจกรรมพิเศษนะครับที่ไหนได้ก็ ถ้าให้จำกัดนะครับมันกดตรงนั้นได้นะ ที่เป็นลักษณะเป็นลูกเต๋านะครับ ใกล้ๆปุ่มกิจกรรมนะ มาดูเรทการ์ดแอสตาครับผม 1% นะ โอเคผม สุ่มไปแล้วผม10ใบแรก แล้วประตูทองมาอย่างนี้ชุดสวยมาอย่างนี้ แล้วปู่ลืมตาด้วยครับผม และมา1รุ้งครับผม ไล่ดูทีละใบไปเลย ใบแรก SR มา ใบต่อไป ยังคงเป็น SR อยู่ SR อีกแล้ว กดข้ามเลยละกัน โอ้โห การ์ดโลตัส เอามาทำไมครับเนี่ย อยากได้การ์ดแอสตานะครับ รอบก่อน 240 ใบไม่ออกให้สักใบ อย่าให้มันหนักหนาเลย โอ้โห ยังไม่ออกอีกนะครับ ผมเจ็บแสบกับการ์ดจูเลียสมาเยอะแล้ว 340 ใบการ์ดออกใบเดียว ทั้งรวมทั้งตู้สุ่มตัวและสุ่มการ์ด โอ้โห การ์ดซิเก้3ใบ ไปผมเกลืออย่างต่อเนื่อง แต่รุ้งออกครับผม กดข้ามไปเลยแล้วเป็นการ์ดของเซลลี่ ก็ ยังไม่ได้ต้องการนะครับ แต่ก็เป็นการ์ดที่พอใช้ได้นะครับสำหรับตัว support เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มนะ แล้วก็ยังเกลืออย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค กดข้ามไปเลย ขออนุญาตกดออกมา สุ่มกลับไป และเกลืออย่างนี้ แต่รุ้งยังออกครับผม นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วแบ็คคิตัน น่าจะสุ่มต่อไปไม่ได้แล้ว ปั๊บ ลุ้นครับผม สีทองมา การ์ดเอสตา เรียบร้อยครับผม ในที่สุดก็ได้มานะผม การ์ดแบล็กเอสตานะครับ เป็นการ์ดที่อยากได้มากๆนะ มันทำให้เอสตาแรงขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าผมไม่มีการ์ดนี้เลยเคลียร์ด่านใดบางอย่างก็ยากมากๆนะครับ รวมกระทั่ง PVP ตีใครไม่ค่อยตายนะครับ ได้มันมาแล้วนะครับผม การ์ดเอสตา แม่ ดีจริงๆ เราไปใส่ดูเลยดีกว่าครับผม
負ける気がしねえ。
โอเค ใส่เลยละกัน นี่นะมันทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ โดยคิดจากค่าป้องกันนะ พลังก็ 94,000 นะ พอใส่การ์ดไป พอใส่การ์ดสร้อยคอแสงจันทร์5ดาว พลังก็เพิ่มมา 1,500 เลยนะ ก็คือ 5 ดาว แต่ละดาวนี่คือจะได้พลังมา 300 นะครับ โอเค ใส่ไว้เลยครับผม พอแอตตาตั้งอยู่ในทีม PVP นะครับ โอเคนะผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า รีวิว ยูโน่ เจอกันครับผม